วันนี้แลกเปลี่ยนกันเบื้องลึกเบื้องหลังของการทำงานที่เราประสบความสำเร็จจากอาเซียนครับโอเคคุณภาพของผู้เล่นของเราเนี่ยก็ยังเหนือกว่าหลายชาติในอาเซียนอาจจะเป็นฟันเฟืองสำคัญที่เราต้องให้เครดิตผู้เล่นแต่ว่าในเชิงการพัฒนาและต่อยอดเนี่ยผมว่าสถิติสำคัญ
คือมาโน่รู้จักกันเพราะว่าตอนอยู่ BU ก็มีนักเตะที่ส่งเข้ามา train ที่ Sport Tech เมื่อมาโน่รับงานสิ่งหนึ่งที่เขาทราบก็คือระบบทัวร์นาเมนต์นะครับ มันต้องมีการใช้นักเตะหลายคน ปัจจัยสำคัญที่จะประสบความสำเร็จได้ก็คือต้องควบคุมคุณภาพการฝึกซ้อม ความฟิตของนักกีฬาตลอด 1 เดือนเนี่ย โจทย์ของมาโน่ก็คือต้องทำให้ทุกคนพร้อมที่จะลงเล่นเสมอ ทุกคนต้องทดแทนกันได้ สิ่งที่จะมาช่วยได้นอกจาก ประสบการณ์สายตาการมองก็คือเทคโนโลยี เทคโนโลยีจะทำให้สิ่งที่เห็นกลายเป็นตัวเลขหมดเลยครับ วันที่ไปเตะฟุตบอลกับมาโน่ก็ให้มาโน่ลองใช้ดูก่อน เพื่อให้เห็นภาพกว่าจะตกลง
ครับ
คุยกันสำเร็จคุยกันจบเรื่องเทคโนโลยีเรื่องจะไปทำงานกันไงต่อ ก็เกือบจะหมดเวลาละเพราะมาโน่มีเวลาแค่น่าจะอาทิตย์หนึ่งมั้งครับถ้าจำไม่ผิด แล้วก็แคมป์ก็เริ่มแล้วถ้าทุกคนตามข่าวจากคิดไซโค้งหรือแหล่งข่าวอื่นก็จะทราบว่าการแข่งเนี้ยมันเป็นระบบ
ครับ
bubble ทางสมาคมต้องส่งรายชื่อ staff ทีมงาน ทั้งหมดไปที่สิงคโปร์ก่อน แล้วก็จะเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ทีมงานของผมอะหรือตัวผมเองตามหลักที่ถูกต้องก็ต้องบินไปด้วย แต่ด้วยความที่ว่าเวลามันกระชั้นชิด แล้วก็การลงทะเบียนมันจบหมดแล้ว ทำให้ไปไม่ได้ คราวเนี้ย เทคโนโลยีใหม่ทีมงานไม่เคยใช้ ยังไม่ทันเริ่มไปก็ประสบปัญหาละ fitness coach ชื่อคุณออฟก็ต้อง ศึกษาระบบใหม่ คราวนี้เราก็ต้องวางแผนกันว่าจะทำยังไงให้สามารถทำงานกันได้จากประเทศไทย โดยที่ทีมงานอีกฝั่งหนึ่งอยู่ที่สิงคโปร์ ด้วยความที่มันเป็นเทคโนโลยีใหม่ มันก็มีปัญหา เดี๋ยวคนนั้นใส่ผิด คนนั้นใส่ถูก ระบบทำไมไม่ได้ มันติดขัดไปหมด ก็ต้องปรบมือให้กับคุณออฟหรือว่าทีมงานที่ช่วยกันทำให้ระบบมันเดินได้ คุณออฟก็คือคนที่เสื้อน้ำเงินในภาพ
อืม
หลายคนอาจจะคิดว่าฟุตบอลแค่ไปแข่งซ้อมแข่งซ้อมแข่งจริงๆมันมีเบื้องหลัง ทีม kitman ทีม staff ทีมนักกายภาพที่ไปในจำนวนที่จำกัด ทุกคนเนี่ย
ใช่
ทำงานเกินความสามารถเกินศักยภาพปกติแน่นอน ก็เหนื่อยกันทุกคืนในช่วงแรกๆ แต่พอทุกอย่างอยู่ตัวมันก็
ครับ
smooth ข้อดีของไอ้ตัวใหม่ที่ยางรัดเท้ามันจะเห็นด้วยว่า เราจับบอลกี่ครั้ง เราแปบอลเท้าไหน เรารับส่งบอลกันเป็นยังไง เราเล่นบอลกี่วินาที เราส่งแล้วใครทำบอลเสียทำบอลพลาด ซึ่งมันก็จะตอบโจทย์หลาย ๆ อย่าง สไตล์การเล่นฟุตบอลของมาโน่ซึ่งเป็นการเน้น possession สมัยเนี้ยแทบทุกแมตช์แล้วจะมีเรื่องของวิ่งเท่าไหร่ส่งบอลเสียส่งบอลได้อะไรพวกนี้นะครับ แต่ปัญหาก็คือการฝึกซ้อม
ครับ
ฝึกซ้อมเราไม่เห็น เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีตัวเนี้ยมันก็เข้ามาตอบโจทย์ ในอนาคต NBA อะไรก็จะใช้ อีกใน 10 ปีข้างหน้าเนี่ยผมเชื่อมั่นว่ามันจะเป็นอีกโลกหนึ่งของฟุตบอลละ ตอนซ้อมเห็นหมดเลยทุกอย่าง ถ้าจำกันได้ในแมตช์แรกที่เจอ ตีมอร์จะมีการซ้อม 2 แผน 4-3-3 กับ 4-2-3-1 ตอนซ้อมเขาจะซ้อม 2 แผน ทีม 1 เจอกับทีม 2 คราวนี้เขาก็จะดูเลยว่าการครอบครองบอลเป็นยังไง ช่วงที่ฝึกของ pressing ใครที่เข้าไปไล่แล้วแย่งบอลได้ อีกทีมนึงมา pressing ใคร ต่อบอลไม่ได้ ใครขึ้นบอลไม่ได้ มันก็จะโชว์เป็นตัวเลขออกมา อันเนี้ยอาจจะไม่ได้มีผล 100% กับนักกีฬาที่จะได้ลงเล่น 100% แต่มันก็จะช่วยให้ทีมงานทำงานได้ง่ายขึ้น ทั้งมาโน่ทั้งคุณเอ็กซ์ที่มองในเกมอยู่ในการฝึกซ้อมเขาก็จะเห็นว่าเอ๊ะคนไหนเหมาะกับตำแหน่งไหน
แต่ว่าเราเชื่อมต่อกันยังไงกับ การปรับรูปแบบการฝึกซ้อม คนดู analysis หรือวิเคราะห์เนี่ยก็จะเป็นหลุยส์มิเกล คราวนี้หลุยส์มิเกลก็ทำงานกับเรายังไงเพื่ออาจจะบอกมาหน่อยว่าเฮ้ย คุณอยากจะเล่น 4-2-3-1 อ่ะแต่สถิติกับสิ่งที่ผมได้ analyze ในแบบของหลุยส์มิเกลก็อาจจะมีการ ถ่ายภาพจากมุมสูงถูกไหม
ก็จะมีโดรนการทำงานร่วมกัน ก็ผมคิดว่าทางหลุยก็จะไปทำการวิเคราะห์คู่แข่งมาก่อน แล้วก็มา report ทางมาโน่ แล้วก็มีการประชุมกัน ว่าจะใช้แผนนี้เพื่อเล่นกับ ทีมนั้นทีมนี้ ส่วนในส่วนของการฝึกซ้อมก็จะลองตัวจริงเลย ใช้คนไหนในการเล่น ยกตัวอย่างที่ดีที่สุดก็คือในแมตช์ final ที่เราเปลี่ยนจาก 4-2-2-2 มาเป็น 4-2-3-1 คือผมไม่รู้รายละเอียดนะครับ เพราะผมอยู่ที่ไทย เชื่อว่า ทางหลุยได้วิเคราะห์แล้วว่าปีกของอินโด2ฝั่งเร็ว ทีมชาติไทยก็เลยต้องมีปีกเพื่อกด ยืนอยู่ด้านหลังของเขาเพื่อไม่ให้เขาเติมเกมสูง ถึงแม้ 4-2-2-2 จะแสดงผลให้เห็นว่าการครอบครองบอลทำได้ดี แต่ การที่หลุยเป็นนักวิเคราะห์คู่แข่งเขาเสนอมา 4-2-3-1 ทีมก็ต้องปรับตาม คือคีย์หลักก็คือทางหลุย ทางผมเป็นแค่
เข้าใจละ
เสริมการทำงาน
ครับ
ส่วนของผมนอกเหนือจากการวิเคราะห์ ผมจะมีรายงานชุดหนึ่งส่งไปให้ทางทีมงานสตาฟก็จะเห็นภาพรวมของทั้งหมด ตัวผมอีกทางหนึ่งก็จะต้องส่งไปให้นักเตะแต่ละคนดูเป็นคนๆไป ผมยกตัวอย่างปกเกล้านี่เป็นคนที่วิ่งเยอะขยันมาก ทำได้ดีมากในการฝึกซ้อมตลอด ในเรื่องของ physical นะครับ การวิ่งการ
ครับ
pressing ไม่รู้ช่วยเขามากน้อยแค่ไหน ผมก็จะต้องทักบอกเขาว่าสิ่งที่คุณทำมันเป็นสิ่งที่ดีนะ เดี๋ยวโอกาสจะมาเด้อเพื่อตลอด1เดือนเนี่ยพูดกันตรงๆถ้าเป็นผมผมเป็นนักฟุตบอล ผมทำเต็มที่แต่ไม่ได้ลงมีความ down มีความ drop ด้วยระยะเวลาที่น้อยแทบจะไม่ได้ซ้อม 11-11 ตลอดทัวร์นาเมนต์เลย จะมีแค่ช่วงที่ว่า เราพักจากเกมแรกไปเกม2 11-11 เนี่ยถามว่าสำคัญไหมมีประโยชน์มากเพราะตอนที่เขาซ้อม 11-11 นักเตะนักกีฬาทุกคนใส่คราวนี้ผมจะรู้ละ แบ็กซ้ายต้องวิ่งเท่าไหร่ปีกซ้ายต้องวิ่งเท่าไหร่ กองกลางเซนเตอร์ต้องวิ่งเท่าไหร่ต้อง
อืม
sprint เท่าไหร่ ทำงานกันประมาณไหน ผมก็จะ feedback ไปที่ทางทีมงานว่า สมมุติวันนี้แข่งกับ สิงคโปร์เสร็จทีม2ต้องวิ่งเท่าไหร่ แล้วผลออกมาทำได้ไหม อย่างสมมติปีกต้อง sprint ที่700 เมตร วันนี้นักเตะทำถึงไหม ทีมฟิตเนสถ้าทำไม่ได้ก็ต้องพาไป sprint พาไปอะไรเพื่อเก็บกำลังขาให้พร้อม กับการแข่งขันในแมตช์ต่อๆไป
ทำไมถึงเกิดการกล้า rotation ทุกๆเกม เพราะว่าตัวหลักกับตัวสำรองเนี่ยมันมีการตรวจสอบแล้วมันก็ทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยตัวหลักมีค่าพลังประมาณนี้และไอ้พวกชุดสำรองที่ไม่ได้ลงเนี่ยมันต้องลงซ้อมในวันที่เราไม่ได้แข่งเพราะว่าพอหลังแข่งจบเนี่ยตัวหลักต้องไปลงสระไม่ได้ลงแข่งหรือเป็นสำรองนิดหน่อยเนี่ยก็ต้องมาซ้อมจริงๆเพื่อทำให้ร่างกายมันใกล้เคียงกับตัวหลักที่ลงสนามมันก็เลยทำให้ทั้งทัวร์นาเมนต์เนี่ย เราจะเห็นบางเกมที่เราก็อึ้งกับมาโน่ที่กล้าเปลี่ยนผู้เล่นถึง 7-8 คนในชุดหลักอันนี้คือสิ่งที่พี่หนุ่ยจะสื่อสารว่าตัวเลขมันก็สำคัญในการที่ทำไปเชื่อมต่อถูกไหมในการที่จะทำให้ปริมาณการฝึกซ้อมความเข้มข้นในการซ้อมเนี่ยมันเห็นภาพชัดเจนมากกว่าที่เราใช้สายตาดูถูกไหม
ถูกครับ ยกตัวอย่างในยุคของนิชิโนะที่ไปกัน 40 คน
ครับ
จะมีกลุ่มนักเตะที่รู้อยู่แล้วว่าไม่ได้ลง พอรู้ว่าไม่ได้ลงคราวเนี้ย การกระตุ้นให้ฝึกซ้อมเต็มที่มันยาก
ครับ
ตัวเลขพวกนี้ก็จะช่วย นักเตะหลายคนก็ feedback ดีส่งไปให้ บางคน อย่างเช็คสุภโชคก็จะถามเลยว่า เอ๊ะ ตัวเลขผมห่างกับระดับโลกเท่าไหร่ หลายคนก็มี mindset ที่ดี ยิมที่สนิทกันแล้ว เอ๊ะ พอส่งให้ทุกครั้งแล้ว อย่างนี้ผมดีไหม ผมเทียบกับคนอื่นเป็นยังไง ผมควรจะทำยังไงให้ดีขึ้น
มันอยู่ที่นักเตะจริงๆนะพี่หนุ่ยคือถ้าเกิดว่าเราทำแทบตายแล้วเขาไม่เอาเขาไม่เปิดรับเนี่ย
ครับ
สุดท้ายมันไปต่อไม่ได้ผมถามนิดนึงสมมุตินะไม่รู้ว่าเกิดขึ้นในแคมป์ทีมชาติชุดนี้ป่ะอุปกรณ์เนี่ยมันมีพอสมมุติว่าเกิดบังเอิญใครลืมใส่ขึ้นมาเนี่ยผมเป็นนักบอลที่ไม่เข้าใจผมบอกว่าพี่ทำไมผมต้องใส่
มันก็มีเกิดขึ้นก็คือทุกคนเมื่อเจออุปกรณ์ใหม่ๆ เจออะไรใหม่ๆ protect ตัวเองถ้าใส่แล้วผมวิ่งไม่ได้ ผมจับบอลไม่ได้ ผมจับบอลเสีย จะเป็นยังไง เราไม่ใช่คนออกแบบ นักเตะระดับโลกยังใส่แล้วเขายังใส่ซ้อม นักเตะลิเวอร์พูลถ้าเราไปไล่ดูภาพเราก็จะเห็นใส่ หลายๆทีมในพรีเมียร์ก็ใส่ ถามว่าถ้ามันไม่สะดวก มันใส่แล้วไม่สบายจริงๆ นักเตะระดับโลกพวกเนี้ยค่าตัวฝีเท้าอะไรอ่ะเขามหาศาลเขายิ่งกว่าเราเยอะ
ใช่
ถ้าเขายอมใส่แล้วทำไมนักเตะเราจะ ไม่ยอมใส่ ถามว่าถ้าเกิดผิดพลาดมีใคร สมมุติว่ามันแบตหมดผมไม่ได้ใส่ แล้วจะเกิดอะไรขึ้น คราวเนี้ย ค่าเฉลี่ยทีมมันก็จะหายไป มันก็จะเกิด error การส่งบอลสมมุติเจส่งบอลให้ผม ผมไม่ได้ใส่ ก็จะกลายเป็นเจจ่ายบอลเสีย 11 คนเหลือแค่ 9 คน แบ็คขวากับกองหน้าไม่ใส่ คราวนี้ก็จะไม่รู้ละการเชื่อมต่อกันเป็นยังไงมันก็จะเชื่อมแล้วหาย เชื่อมแล้วหาย ข้อมูลที่ได้มันก็จะไม่ 100% มันก็จะเป็นปัญหากับทีมงาน
อันนี้คือรายงานเป็นตัวอย่างแล้วกันเมื่อเราได้ไอตัวเลขจากอุปกรณ์ที่เราให้เขานักบอลใส่เนี่ยทุกคนเนี่ย เราก็จะมารวบรวมแล้วก็มาทำให้เห็นภาพอย่างนี้แล้วส่งให้ทีมงานมาโน่ถูกไหมครับเราต้องยอมรับว่าถ้าเราจะก้าวข้าม mindset อย่างแรกของนักกีฬาเลยคือคุณก็ต้องเปิดรับอะไรใหม่ๆแน่นอนเราเชื่อว่าคุณภาพนักเตะของไทยมันดีอยู่แล้ว แต่ไม่มีทางหรอกครับที่เราจะก้าวข้ามไปสู้กับระดับเอเชียถ้าเราไม่เปิดรับเทคโนโลยีเพราะว่าระดับโลกทุกวันนี้ เขาก็ไปไกลกว่าเราเพราะว่าเขาก้าวข้ามจุดพวกนี้มาก่อน
ถ้าจากภาพนี้ครับอย่างบรรทัดที่ 4 passes per possession ก็คือการต่อบอลต่อการครอบครองบอล
ครับ
มันจะขึ้นอยู่ 2.51 ก็แปลว่าต่อการครอบครองบอลเราจะเฉลี่ยครองบอลได้ 2.51 ครั้งมาโน่ซ้อม 4-2-3-1 เนี่ยแผนเนี้ยครองบอลได้ 2.51 ครั้งเฉลี่ยได้ 12.95 วิสมมุติเขาลอง2แผน 4-2-3-1 กับ 4-2-2-2 แล้วตัววิ อันไหนมันดีกว่าเราก็จะรู้ว่าแผนไหนครอบครองบอลได้ดีกว่าแต่ว่าถ้าเกิดมีคนไม่ใส่ จริงๆแล้วการส่งอาจจะได้เกิน 2.51 วิอาจจะได้ 4 วิ แต่ทีม A มี2คนไม่ใส่แต่พอส่งบอลไปที่เขามันก็กลายเป็นบอลเสียแผนที่วางกันมาในการฝึกซ้อมก็จะเสียคราวนี้เราก็จะดูเรื่องของ การ passing ว่าใคร connect กับใครดี character ของการส่งบอลเป็นยังไงอย่างอันนี้ก็จะเห็นว่า เฟยจ่ายออกขวา3ครั้งเป็นจำนวนมากเฟยเล่นกับ ปกได้เยอะอะไรอย่างนี้ คนที่จะฝากบอลไปถึงก๊อฟคือใครบ้าง
ครับ
เชื่อมกันได้ไหมอย่างในภาพเนี้ยก็จะเห็นว่ากันสามารถเชื่อมกับก๊อฟ
อืม
ปกสามารถเชื่อมกับก๊อฟได้เพราะ4จากปกไปที่ก๊อฟก็คือ4ครั้งที่ส่งสำเร็จคือมันคือวิทยาศาสตร์การกีฬาจริงๆอะครับไอ้ข้อมูลพวกเนี้ยตอนแข่งอะมันมีหมด
ใช่ใช่
มันมีหลายบริษัท Instat มี Opta อะไรที่ให้ข้อมูลพวกเนี้ย แต่ปัญหาก็คือเราไม่เห็นตอนซ้อม
Pass Connection อธิบายให้แฟนๆได้เข้าใจนะครับอันนี้คือข้อมูลจริงๆเลยนะ
ก็เป็นการเชื่อมต่ออันนี้ก็ลองตัวแผนเกมเจอพม่าใช่ไหมครับพอไดมอนด์แล้วจะเกิดการ passing จากใครไปใครบอลจะไปถึงแดนหน้าด้วยใคร
คุณผู้ชมต้องเข้าใจว่าทีมไทยชุดเนี้ยเพราะมาโน่เพิ่งมาทำและนักเตะไทยชุดเนี้ยไม่เคยเล่น 4-2 ไดมอนด์ด้วยกันเลย ย้ำก่อนในสโมสรอาจจะมีบ้างบางคนแต่ผมเชื่อว่า 4-2 ไดมอนด์ในลีกถ้าใครดูบอลไทยจริงๆก็ไม่ค่อยเห็นเว้นปีนี้คือชลบุรีใช้ ในยุคของทางโค้ชเตี้ย ถูกไหมครับแต่ที่ผ่านมาเราไม่เห็นกันเลยส่วนใหญ่เป็น 4-2-3-1 แทบทั้งนั้นเลย มันก็เลยเป็นที่มาว่าถ้าเรา ซ้อมด้วยสายตาเปล่าเนี่ย เราคงเห็นด้วยสายตาแหละว่าเฮ้ยใครมันเล่นด้วยกันได้ถูกไหมเพราะว่ามันดูไม่ยากอยู่แล้วแต่ปัญหาคือถ้าเราจะเอาจำนวนครั้งมาเทียบในกรณีที่เราจะหาตัวตายตัวแทนเราจะหาจิ๊กซอว์ว่าเฮ้ยหมดจากชุดหลักแล้วเนี่ยถ้า
ครับ
4-2 ไดมอนด์ชุด2อ่ะใครมาเล่นด้วยกันได้บ้างซึ่งพอมีตัวเลขที่พี่หนุ่ยบอกเนี่ยจากอุปกรณ์ตรงนี้มันทำให้เราสามารถเล่น 4-4-2 ไดมอนด์ที่ผมเองก็ไม่คาดคิดว่าเราใช้สำรองเล่น 4-2 ไดมอนด์ได้ถูกไหมครับจากตัวเลขที่เห็น
คือหลายๆครั้งเราเห็น คอมเมนต์ในโลกโซเชียลว่าเอ๊ะทำไมเอาตัวนี้ลงตัวนั้นไม่ได้ลงแต่จริงๆแล้วเบื้องหลังมันมีการทดลองมีการใช้มีการฝึก มีการวิเคราะห์มีการทำงาน
หลังจากนี้มันต้องไปต่อแต่เชื่อเถอะครับว่าไม่มีใครทำอะไรซ้ำๆเดิมๆเพราะถ้าเกิดคุณบอกว่าเฮ้ยคุณเจคุณหนุ่ยคุณเอาอะไรมาพูดเป็นความลับถ้าเขายังทำอะไรซ้ำๆเดิมๆแล้วหวังผลลัพธ์ที่แตกต่างถือว่าไม่ใช่ทีมงานโค้ชที่ดีและผมเชื่อว่าเขาต้องหาอะไรใหม่ๆและก้าวต่อไปโดยเฉพาะการหาผู้เล่นใหม่ๆเพื่อมาเชื่อมต่อแล้วสร้างแผนกับรูปแบบใหม่ๆเพื่อให้มันเกิดความแม่นยำขึ้น speed บอลดีขึ้น press ได้ดีขึ้นสิ่งที่พี่หนุ่ยพูดเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยเราก็ไม่ได้ดูถูกดูแคลนเรื่องการทำงานแบบ manual นะครับเพราะว่าผมกับพี่หนุ่ยแลกเปลี่ยนตลอดและอยากบอกเพื่อนๆว่า หลังจากนี้ต่อให้เทคโนโลยีมันไปไกลขนาดไหนก็ตามอุปกรณ์มันจะวิลิศมาหราแค่ไหนสุดท้ายคนฉลาดที่สุดเพราะคนเป็นคนประดิษฐ์อุปกรณ์ขึ้นมา นั่นหมายความว่า manual วิธีการเดิมๆอย่างที่เราเห็นภาพโค้ชเฮงไปนั่งที่สนามบอลดูบอลเยาวชนแล้วติดตามฟอร์มของวรชิตตั้งแต่เด็กๆแล้วก็เอากระดาษจดวรชิตจ่ายบอลเท้าซ้ายกี่ครั้งติ๊กจ่ายบอลเท้าขวากี่ครั้งติ๊กยิงบอลกี่ครั้งติ๊กจ่ายบอลสั้นกี่ครั้ง ทำแบบเนี้ยในหน้ากระดาษนั่นคือวิทยาเลาหกุลที่แฟนบอลหลายๆคนบอกว่าคือคนแก่ที่พังแล้วไร้ค่าแต่สำหรับผมเนี่ยนะผมไปเห็นที่สนามมาผมอึ้งว่าเฮ้ยมันมีคนบ้าบออะไรที่โอเคเทคโนโลยีใหม่ไปสำหรับเขา แต่เขาก็พยายามประยุกต์ใช้กับสิ่งที่เขามีและเขาก็คอมเมนต์กับยิมกับและกฤษฎากาแมนเนี่ยที่ทุกวันเนี้ยเขาก็ทำวิธีการของเขานั่นหมายความว่าสุดท้าย manual กับไอตัวเทคโนโลยีมันก็ไปด้วยกันได้อยู่ดีเหลืออย่างเดียวแหละครับคือ เมื่อส่งไปให้กับคนที่ต้องใช้คนที่ต้องฟังคือนักเตะนักกีฬาโดยตรงถ้าเขาไม่เปิดรับทุกอย่างจบถูกไหมครับพี่หนุ่ย
อย่างยิมเนี่ยพวกเราทำงานกันด้วยกันมา2ปี เพื่อแก้จุดอ่อนมาเพิ่มความเร็วแก้ปัญหาเรื่อง speed เรื่องแรงปะทะจากตอนแรกที่สโมสรส่งเข้ามาตอนหลังเขาก็จะมาเองเราก็จะมีการออกแบบ คุยกับทางโค้ชตั้มที่อยู่ทางชลบุรีว่าอยากให้ทำเรื่องไหนแก้เรื่องไหนซึ่งทุกอย่างมันเป็นวิทยาศาสตร์คือเราไม่ได้ให้ทำแบบหนักๆๆๆอัดไปเหมือนเด็กไทยที่ยิ่งซ้อมเยอะจะยิ่งเก่งเราก็มีคำนวณว่ากล้ามเนื้อมัดนี้ทำแค่2เซตนะมันอยู่ในสัปดาห์แข่งขันทำกี่ครั้งพออะไรอย่างนี้
เราก็ไม่ใช่ว่าถึงเวลาที่เขาสำเร็จแล้วเนี่ยถึงเอามาให้ดูกันเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ไม่เคยเอาภาพพวกนี้ออกมาให้ดูรวมถึงสปอร์ตเทคโปก็ไม่เคยเอามาลงยิมบอชิกก็ไม่เคยมาลงภาพตัวเองพวกนี้นะครับเขาก็หน้าที่คือไปตามเวลาที่ควรต้องไปอันนี้ก็คือสิ่งที่อยากเล่าให้แฟนบอลฟังว่า เรามีทรัพยากรเด็กเนี่ยดีๆเยอะมาก แต่เพียงแค่ว่าวันนี้เรา หาช่องทางในการต่อยอดให้เขาถูกหรือเปล่าและที่สำคัญเองคือภาพรวมใหญ่อย่างสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยคุณให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีมากน้อยขนาดไหนตอนนี้เราเรียกศรัทธากลับมาแล้วพี่หนุ่ยจากการเป็นแชมป์อาเซียนครับบรรยากาศมันดีมากๆแฟนบอลทุกคนกลับมาสนใจฟุตบอลไทยอีกครั้งหนึ่งแล้วทำไมเราจะไม่ต่อยอดมันล่ะ ทำไมเราจะไม่เอาข้อมูลพวกนี้ที่เราทำกันจากชุดของมาโน่เนี่ยเก็บไปเรื่อยๆวันหนึ่งมาโน่ไม่ได้อยู่กับเราเป็น10ปีนะครับพูดตรงๆอาชีพโค้ชถูกไหมครับมันก็จะมีขึ้นขึ้นลงๆแต่สถิติถ้ามันคงอยู่คนที่มาใหม่ต่อยอดได้เราก็จะได้ Thailand Way ที่มันสมบูรณ์จากการใช้ในสนามแข่งขันจริงที่ไม่ใช่การไปเอาตำราลอกเลียนแบบใครมาแล้วมาเขียนแปลเป็นไทยแล้วก็มาออกว่านี่คือ Thailand Way กฤษดากาแมนก็เป็นหนึ่งคนนะครับที่เคยโดนตำหนิมากมายตอนติดนิชิโนะถ้าใครจำได้ U23 เพราะว่าเขาก็เล่นแบกอายุไปแล้วเขาก็เล่นแบบไม่ค่อยดีจ่ายบอลเสียบ่อยแต่สุดท้ายเนี่ยวันนี้ดูสิครับมีแต่กระแสชื่นชม
สิ่งหนึ่งที่ในวงการ sport science ฝั่งพวกผมเนี่ยเขาบอกว่ามันถูกมองข้ามที่สุดคือเทคนิคในการวิ่ง ถ้าคุณเร็วกว่าเขาก้าวหนึ่งถ้าคุณมีการวิ่งที่ถูกต้องคุณถึงบอลก่อน คุณได้ยิงก่อน คุณเข้าไปแย่งได้ก่อน ผมก็มีเชิญจ่าแม็กนักวิ่งทีมชาติไทยเข้ามาสอนวิธีการวางเท้าวิธีการ ยกขาวิธีการใช้สะโพกในการดันทำยังไงให้วิ่งเร็วขึ้น แล้วก็พวกน้องๆก็กลับไปฝึกต่อ
ต้องยอมรับว่าบ้านเราเนี่ยเราปลูกฝังเด็กคือเด็กแข่งแต่บอลไงพี่หนุ่ยคือมันสนุกกับการเตะบอลแข่งบอลแต่ไอการฝึกแบบเนี้ยมันน่าเบื่อเพราะมันคืออะไรมันคือการทำซ้ำๆเดิมๆแต่สุดท้ายเนี่ยแหละครับคือสิ่งที่นักเตะระดับโลกเนี่ยอย่างคริสเตียโนโรนัลโดหรือว่าพวกเอ็มบัปเป้
ครับ ใช่ครับ
ที่มันมีตัวเลขสูงๆของการฝึกเนี่ย สุดท้ายเนี่ย การเล่นในสนามเนี่ยเป็นองค์ประกอบที่โอเคมันคือผลลัพธ์ที่ทำให้เห็นว่าฝึกแบบเนี้ยแล้วเล่นในสนามเป็นยังไงแล้วค่อยมาเติมเต็มมาแก้
คือเราก็ต้อง ยอมรับอันนึงว่าเด็กๆอ่ะ มันไม่ได้ฝึกพวกนี้ คราวนี้เราก็ต้องมาเติมเต็มการฝึกซ้ำๆอย่างที่เจบอกอ่ะมันจะได้ muscle memory คือการจดจำของกล้ามเนื้อ
อย่างเจชนาธิปเนี่ยทุกครั้งเวลาที่เขากลับมาอยู่ที่ไทยเนี่ยเขาจะเติมเต็มตลอดอยู่แล้วนะครับ
ตัวของเจเป็นสไตล์ นักบอลที่ใช้แรงระเบิดเยอะ เพราะฉะนั้น การฝึกซ้อมอ่ะมันก็ต้องฝึกเหมือนสถานการณ์จริงที่เขาใช้ การทำร่างกายพวกนี้คือทำให้ตรงกับการใช้งานที่เล่น คลิปก็จะมีทั้งแรงต้าน แนวไปข้างหน้ากับเสริมน้ำหนักบนตัว ถ้าเห็นเสื้อคล้ายๆเสื้อของ คอมมานโดก็คือมีน้ำหนักอยู่10โล แล้วก็การเคลื่อนที่จะเหมือนจังหวะที่สปรินต์ไปยิงอะไรอย่างนี้
อย่างไอช็อตที่เวียดนามเตะ 3-4 ดอกติดอะจนต้องฟาวอะไอ้นี่แหละครับมันก็คือแบบฝึกที่ทุกอย่างมันถูกการเติมเต็มซึ่งสิ่งสำคัญที่เราคุยกันวันนี้คือเราไม่ได้บอกหรอกว่าอุปกรณ์พวกนี้มันดียังไงแต่สำคัญอย่างที่พี่หนุ่ยบอกก็คือว่าเราต้องรู้ว่าเราใช้อุปกรณ์พวกนี้กับใคร แล้วเราต้องรู้ว่าเขาเนี่ยจะต้องเป็นผู้เล่นสไตล์ไหนที่ประเทศไทยขาดอยู่วันหนึ่งอาจจะมีคนเก่งกว่าเจชนาธิปก็ได้
ครับ
แต่ถ้าเขาขาดการต่อยอดที่ดีในการฝึกซ้อมเราก็จะเสียเด็กพวกนั้นไปเยอะแยะมากมายหมด
เรื่องฝีเท้าเรื่องอะไรเทคนิคมันเป็นเรื่องของโค้ชเรื่องสโมสรเรื่องแท็กติกแต่เรื่องนึงที่ผมคิดว่าเรายอมไม่ได้คือ เรื่องของ physical เรื่องของกายภาพเราสามารถทำได้นี่
Thailand Way ที่มันจะต่อยอดจากอาเซียนคัพครั้งนี้พี่หนุ่ยคิดว่าเห็นอะไร จากความสามารถของนักกีฬาในตำแหน่งแต่ละตำแหน่งเนี่ยแกะเป็นวิธีการเล่น ที่เฮ้ยเนี่ยแหละ Thailand Way ไม่ต้องไปตามหาแล้วคือก่อนเนี่ยโค้ชเฮงก็เคยทำตามแบบฉบับของตัวเองซึ่งไม่มีใครผิดนะ Thailand Way ในแบบฉบับของแต่ละคนเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกัน
ง่ายที่สุดนักฟุตบอลที่เล่นสองเท้า ข้อมูลมันบอกผมหมดทุกวันมีแค่เจชนาธิปคนเดียวที่สองเท้าอ่ะแทบจะไม่ต่างกันสังเกตจากลูกยิงซ้ายขวา คราวเนี้ยสมมติจะบอกว่า Thailand Way เป็นยังไงเราอาจจะไปกำหนดสโมสรไม่ได้ Academy ต่างๆไม่ได้ว่าคุณจะต้องเล่น 4-2-3-1 เล่น 4-4-2 เล่นอย่างนั้นอย่างนี้
ครับ สมมติคนที่ฟอร์มดีสุดและเป็นตัวหลักมากสุดก็คือกฤษดากาแมนเกิดอะไรขึ้นทำไมเราเอาคนที่ตำแหน่งจำเป็นหลังจากที่เขาไม่เล่นกองหลังนานเล่นแต่กองกลางช่วงหลังเนี่ยเอาก็ยืนหลังบ้างกับชลบุรีแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยตำแหน่งหลักคือกองกลาง ทำไมเขาถึงเล่นได้ดีเราก็เอาข้อมูลตรงนี้ต่อยอดไปแต่ไม่ได้หมายความว่ากฤษดากาแมนจะเป็นคนที่คือนักเตะที่จะเป็นสไตล์ Thailand Way นะแต่เพียงแค่ว่า
ครับ
ข้อมูลนี้เป็นชุดตั้งต้นแล้วเราลองทำต่อแบบเนี้ยโดยที่เราไม่เลิกไม่ว่าใครจะไปใครจะมาชุดไหนก็ตามก็ทำแบบนี้แล้วก็เอาตัวเลขตั้งต้นแบบเนี้ย ไปซ้อมกับเด็กด้วยให้เด็กได้ดูว่าเฮ้ยพี่เขามีตัวเลขแบบนี้นะเด็กก็จะรู้แล้วว่าโอ้พี่เจ sprint ได้ขนาดนี้เลยเหรอความเร็วผมอายุ17เนี่ยผมอยาก sprint ได้แบบพี่เจผมต้องฝึกยังไงครับมันก็จะกลายว่า เด็กเมื่อเขาได้มี knowledge know how เร็วกว่าพวกเนี้ยเขาจะพัฒนาเร็วขึ้นและมันจะได้ Thailand Way ที่บางทีเราแทบไม่ต้องมานั่งถามหากันเลยนะว่ารูปแบบการเล่นเป็นยังไงเพราะสุดท้ายนักกีฬาศักยภาพมันได้มันจะเล่นแบบไหนก็เล่นได้หมดถูกไหมครับ
ถ้านักเตะ10คนมีความคิดอย่างนี้เพิ่มมาเป็นนักเตะ5ทีมมีความคิดอย่างนี้นักเตะ20ทีมมีความคิดอย่างนี้มันก็ขึ้นไปดีขึ้นทั้งระบบ
สิ่งที่เราได้จากอาเซียนคัพครั้งเนี้ย มันน่าสนใจนะครับพี่หนุ่ยตรงที่ว่า เราตั้งคำถามกันตอนที่มันไม่มีเวลาฝึกซ้อมอะว่าเราจะไปรอดหรือไม่รอด สุดท้ายมันกลายว่าทัวร์นาเมนต์เนี้ย มันให้อะไรกับเราหลายอย่างนะ ว่าเราก็ไปรอดใน แบบที่เราควรจะเป็นด้วยมาตรฐานนะมันโอเคแต่ถ้าเกิดว่าดูกันในเชิงลึก ถึงสิ่งที่เราจะไปให้ดีกว่านี้ผมเชื่อว่าเราเจอปัญหาเยอะแล้วก็ต้องขอบคุณอินโดนีเซียด้วยนะ ในเกมที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ใช่เป็นเจ้าอาเซียนแบบแบเบอร์ขนาดนั้นที่จะสวยหรูมากคือเมื่อเขาสู้เมื่อเขาเล่นด้วยวิธีการของเขาเราก็มีจุดอ่อน ที่คู่แข่งเขาสเกลมาแล้วเขาก็เจาะเราได้เหมือนกันหลังจากเนี้ยถ้าเราหยุดพัฒนากับสิ่งที่เราพูดคุยกันวันนี้ว่าเราต่อยอดไม่เป็นเนี่ย อีก 2-3 ปี หรือว่าสั้นกว่านั้นนะเอาแค่ทัวร์นาเมนต์ข้างหน้าเนี่ยเอเชียนคัพรอบคัดเลือกเนี่ยเราอาจจะมานั่งคุยเรื่องอื่นก็ได้นะพี่หนุ่ย เราอาจจะไม่ได้คุยเรื่องแบบนี้ก็ได้นะเราอาจจะมาวิพากษ์กันอีกทีว่าเฮ้ยทำไมทีมไทยมันกลับมา drop ลงทั้งที่จริงๆผู้เล่นชุดเดิมนี่แหละ แต่เชื่อเถอะครับถ้าต่อยอดและพัฒนาไม่ได้ความลับไม่มีในโลกสิ่งที่เราสองคนคุยกันวันนี้ ทีมอื่นเขาก็ scout เราได้เหมือนกัน
ทีมอื่นเห็นเราใช้อุปกรณ์ก็เริ่มถามเข้ามาแล้วนะครับ ฟิลิปปินส์สกอตคูเปอร์ก็ติดต่อเข้ามาเหมือนกันว่าเอ้ยมันคืออะไรมันทำอะไรได้บ้างทุกคนก็อยากพัฒนา เขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจมันอาจจะโชคดีที่ได้ใช้ก่อน นะครับแต่ว่าถ้าใช้แล้วจบ ทัวร์นาเมนต์แล้วเราเลิกเราไม่ได้เอาข้อมูลมาทำอะไรต่อมันก็เหมือนในตัวเวสที่ผ่านมา10 ปี